ที่สำคัญพี่เป็นห่วงและขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะ สวัสดีครับน้องๆ ณ เวลานี้พี่ก็นั่งอยู่ที่ท้องไร่ท้องนากับท้องทุ่งธรรมชาติ อยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกของพี่ แต่หากย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน พี่ก็คงจะโลดแล่นอยู่แถวสุขุมวิทเอกมัยห้วยขวาง รามอินทรา ผ่านแสงสีเสียง ผ่าน สีวิไลอะไรมากมาย จริงๆแล้วไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือ ฝากเตือนไปยังน้องๆในปัจจุบันนะ ที่กำลังมีความสุขอยู่บนกับการใช้ชีวิต สำคัญสุดก็อย่าประมาทนะน้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การใช้สติและสัมปชัญญะ นะ คนเราความสุขมันอยู่ที่การออกแบบของแต่ละคน แต่ที่สำคัญ การใช้ชีวิตของตนของคนของงานให้ดีนะ เวลามีเรื่องมีปัญหามา คนที่ปวดหัวที่สุดก็คือคนในใกล้ตัวและคนในครอบครัว นะพี่จอนนี่เป็นกำลังใจให้ ทุกวันนี้พี่บอกได้เลย พี่ก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจหรือมีความสามารถอะไรที่จะมาบอกมาสอน แต่สิ่งที่สอนได้ก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่สำคัญพี่เป็นห่วงและขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ อ่าชีวิตเราทุกวันนี้เรามีอิสระเสรีภาพบนโลกเสรีในทางเสรีภาพ ดีกว่าที่เราจะต้องไปถูกจองจำถูกพันธนาการด้วยคำว่าคุก พี่เตือนด้วยความเป็นห่วงนะน้องๆทุกคน มีโอกาสผ่านมาท้องไร่ท้องนา ทุ่งนาอุบลราชธานีแวะมาเที่ยวหาพี่ละกัน ขอเป็นกำลังใจน้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ